เช้านี้ก็พาทุกคนมาที่ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับก็มา ชมบรรยากาศกันนะครับ วังนารายณ์ บริเวณภายในก็จะมีต้นไม้นะครับร่มรื่น และมีนะครับ อันนี้เป็นทางเดิน บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณพระราชวังชั้นนอกนะครับ พระราชวังชั้นนอก นะครับก็จะมีต้นไม้ ต้นจามจุรีใหญ่นะครับ แล้วก็ต้นไม้รอบๆ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมงานนะครับก็จะมีงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ก็จะเตรียมพื้นที่เตรียมงานกันนะครับ นี่ครับ ก็พาทุกคนมา ชมบรรยากาศแล้วก็ จะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับ ซึ่งเป็น พระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับ เป็นที่ประทับแล้วก็ ที่สวรรคตของ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ก่อนที่เดินไปก็มาชมบรรยากาศรอบนอกกันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบริเวณพระราชวังชั้นนอกนะครับ แล้วก็เดินเข้ามา นี่แหละครับ ชมบรรยากาศชมโบราณสถาน นี่ครับก็มีนกพิราบนะครับ มา หาอาหารกิน นี่ครับ ก็เดินตามทางเดินมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตรียมงานนะครับเป็นช่วงเตรียมสถานที่นะครับหลายๆเทศบาลหลายๆองค์กรนะครับก็จะเข้ามาจัด ก็มีการเตรียมพื้นที่ นะครับ พื้นที่ในการจัดงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ผมเองก็เข้ามาจัดนะครับ นี่แหละครับ ของผมก็จัดในบริเวณที่เป็น พระที่นั่งนะครับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ซึ่งเป็น บริเวณพระราชวังชั้นในนะครับ นี่ครับก็พาทุกคนเข้ามารับชมบรรยากาศ ในบริเวณ วังนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ ก็มี ต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่น นะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรือง ในยุคนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณพระราชวังชั้นกลางนะครับ วังชั้นกลาง ก่อนที่จะเข้าไปวังชั้นในนะครับก็มี กำแพงสูงใหญ่นะครับ ล้อมรอบ นะครับ พาทุกคนมารับชมถึง ความสวยงามแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะครับใน สมัยสมเด็จพระนารายณ์ นี่แหละครับแล้วก็นี่เป็นประตูวังชั้นในนะครับ ประตูวังชั้นในก็จะพาทุกคนเดินเข้าไปรับชมบรรยากาศ นี่ครับประตูก็เป็น ประตูสูงใหญ่นะครับแล้วก็มีความแน่นหนาถาวร และกำแพงก็สูงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นประตู นี่ครับมีความ ใหญ่โตมโหฬาร และนี่ก็เป็นบริเวณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับเป็น วังชั้นในนะครับนี่เป็นบรรยากาศ ที่ผมก็ได้เข้ามา จัดตกแต่งในบริเวณนี้นะครับ นี่ครับวัสดุอุปกรณ์ที่เรา เตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ก็ชม บรรยากาศก่อนนะครับชมบรรยากาศรอบๆก่อน นะครับ นี่แหละครับเป็นบริเวณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับ นี่ชมบรรยากาศความสวยงามมีต้นจามจุรีนะครับต้น ใหญ่ๆสวยๆนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ดอกที่ ส่งกลิ่นหอมนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็เป็นต้นกาสลองหรือว่าต้นปีบนะครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานก่อน